สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวัน ขึ้น สิบห้า ค่ำนะฮะ ปี ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีมะโรงนะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันวิสาขโลกด้วยนะฮะ เป็นความสำคัญมากๆ วันที่มีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น สาม เหตุการณ์ในวันเดียวนะครับ ในทางด้านพุทธศาสนาก็คือวันประสูตินะฮะ ตรัสรู้และปรินิพพานนะฮะ ก็ ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ในวันนี้ก็คือว่านะครับ ในปัจฉิมโอวาทโอวาทสุดท้ายก็คือนะครับภิกษุทั้งหลายนะครับ จงอย่าประมาทนะเพราะว่ากายสังขารนั้นย่อมมีการเสื่อมไปดับไปนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงให้พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยนะครับได้ดำรงตนนะครับอยู่ในความไม่ประมาทนะ ถึงพร้อมทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านนะครับ นั่นเองมีสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับกดเซฟกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม นะฮะ สีมงคลเสริมดวงในวันนี้นะครับดึงดูดการเงินนะครับวันนี้จะเป็น สีฟ้านะครับสีที่ดึงดูดความรักนะครับก็จะเป็นสี เทานะครับส่วนสีที่นะครับเสริมดวงในวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผมนะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยสีที่ห้ามใช้คือสีชมพูเลขมงคลในวันนี้ได้แก่เลขสองเลขสี่เลขหกเลขห้าเลขแปดเลขเก้าและเลขหนึ่งนะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมคนที่กดลิงก์นะหน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์แล้วไม่ไปก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน อันนี้อาจารย์อยู่กับไพ่มอร์แกนเกรย์นะครับเป็นไพ่ ที่สวยงามอีกชุดหนึ่งนะครับผมมาดูเลยครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะโอ้โหได้ไพ่แปดดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมปัญหารอบด้านรอบตัวไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตั้งใจฝึกสมาธินะครับหาที่ปรึกษานะครับแล้วก็ค่อนข้างจะต้องเปิดใจรับอะไรใหม่ๆด้วยอย่าปิดใจนะครับเพราะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับผมการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้ยังไม่มีเงินเข้ามานะต้องวางแผนในการใช้จ่ายสุขภาพครับในให้ระวังในเรื่องของอาการปวดหลังกระดูกหลังไม่ค่อยดีนะครับชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะวันนี้คุณยังปิดใจเพราะว่าความรักของคุณยังไม่ดีนะครับยังไม่มีใครเข้ามาคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาของคุณก็คือคุณไม่ค่อยเปิดใจคุยกันนะครับ คุณอาจจะแบบว่า มีความคิดเป็นส่วนตัวนะครับว่าแฟนไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องเปิดใจคุยกันและเปิดรับฟัง คู่รักของคุณด้วยนะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ หรือนะครับไปไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับนะความรัก และโชคลาภจะได้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ นะครับแปดไม้เท้าครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมาเร็วไปเร็วนะครับนะวันนี้นะครับเมื่อมีโอกาสต้องรีบคว้าต้องรีบลุยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะต้องทำให้ถึงที่สุดนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายสุขภาพนะครับวันนี้ระวังความใจร้อนทานน้ำน้อยนะครับเนาะเพราะว่าลุยแต่งานไม่ได้กินน้ำกินท่าเลยนะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีคนแนะนำคนดีๆหรือคนที่คนถูกใจมาให้เพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆเปิดใจเรียนรู้กันนะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะฮะให้ระวังเรื่องคำพูดนะครับนะเพราะว่าบางครั้งนะครับคุณก็อารมณ์ร้อนเกินไปแต่จริงๆแล้วมันก็ยังดีอยู่นะความรักวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้ พระพิฆเนศปางขี่หนูนะครับหรือจะเป็นทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำค่าไฟวัดก็จะดีมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณถือว่านะครับจะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับโดยภาพรวมนั้นถือว่างานดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรีบคว้าโอกาสนั้นไว้คนที่ตกงานก็จะมีคนหยิบยื่นเรื่องงานมาให้นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่านะฮะเงินดีเงินมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะฮะก็มักจะมีคนเข้ามาชอบมีคนมาขายขนมจีบให้กับคุณเนาะคนที่มีคู่ครับในช่วงนี้นะฮะคุณมักจะได้รับข่าวดีจากคนรักของคุณนะครับหรือว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามานะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแสงไฟแสงสว่างนะครับก็จะได้เสริมดวงเสริมชะตาคุณได้นะครับพลังงานคุณจะได้ดีๆขึ้นท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่ ราชินีดาบนะครับ Queen of Swords วันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องลุยต้องตัดสินใจนะครับคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งใครนะครับชอบลุยด้วยตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้งานของคุณอาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหากันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนต้องดูดีๆนะครับนะเพราะว่าถ้าดูไม่ดีอาจจะมีเขาเรียกว่าปัญหาได้นะครับ สุขภาพครับในช่วงนี้เหนื่อยหน่อยกับนะครับการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบำรุงร่างกายและจัดเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วยนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณยังจริงจังจริงใจอยู่กับงานเพราะฉะนั้นคุณเลยไม่ค่อยเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับถ้ามองก็ต้องมองคนที่แบบเก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะแบบมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือแฟนของคุณนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องใจเย็นๆนะฮะต้องค่อยๆคุยกันนะการแก้ปัญหาไม่ใช่การทะเลาะกันเสมอไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้องค์พระแม่อุมาเทวีนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันจะได้เสริมพลังงานดีๆได้นะครับนะสถาบันมะเร็งเต้านมอะไรประมาณนี้นะครับไปทำบุญได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับนะก็ได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนะครับวันนี้จะค่อนข้างจะจุกจิกวุ่นวายสักหน่อยในปัญหาการงานก็ ระวังจะมีปัญหากับลูกน้องหรือว่าทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจกว้างๆนะครับและดูเหตุผลดูภาพรวมนะฮะถ้าไม่เสียหายอะไรก็ไม่เป็นไร การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อาจจะมีรายจ่ายยิบย่อยที่เข้ามาเนาะสุขภาพนะครับในวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยภูมิแพ้หรือว่าแพ้อากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ความรักคนโสดนะบางครั้งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะงี่เง่าแล้วก็คิดเยอะคิดมากนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักดีขึ้นแต่คุณเองแหละเป็นคนที่ขี้งอแงแล้วก็เอาแต่ใจพอสมควรเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ นำข้าวเหนียวนะครับหมูปิ้งอะไรเนี้ยไปใส่บาตรด้วยนะครับหรือนะครับนำดอกไม้สีเหลืองๆนะครับไปไหว้พระไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคครับจะได้เสริมพลังงานดีๆให้ได้นะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Judgment นะครับวันนี้กิจการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาค่อนข้างจะ จุกจุกจิกจิกนะครับนะวันนี้ให้ใส่บาตรทำบุญแต่เช้าจะได้โชคดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้ นะยังไม่ค่อยมีเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆก่อนนะครับสุขภาพครับระวังเรื่องของความเครียดโรคเก่าๆจะเข้ามานะครับความรักคนโสดวันนี้นะครับคุณอาจจะมีปัญหากับแฟนเก่าหรือคนเก่าๆที่เข้ามาทำให้คุณวุ่นวายใจ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้คุณก็เหนื่อยหน่อยกับปัญหานะครับจุกจิกในครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องทำใจแล้วก็นะครับรักกันให้มากๆนะครับก็จะผ่านไปได้ครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับก็จะ ดีขึ้นดีขึ้นแล้วอย่าลืมทำบุญใส่บาตรนะครับจะได้ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะฮะหกดาบวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนะครับคนที่ตกงานก็จะได้งานหรือปัญหาจุกจิกในงานก็จะคลี่คลายไปได้นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะก็จะมีคนมาอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือเรื่องเงินของคุณให้ดีขึ้นนะครับสุขภาพนะครับในช่วงนี้ก็นะให้บำรุงร่างกายอาการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับนะเพราะว่า คุณมักจะต้องต่อสู้กับเรื่องของความรักคนคุยไม่ค่อยลงรอยกันนะครับแต่ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นมักจะเกิดจากการที่ไม่ค่อยลงรอยกันในครอบครัวแต่วันนี้เป็นวันที่คลี่คลายทุกอย่างไปได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พ่อปู่พญานาคไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาสักเก้าตัวนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ทำบุญไหว้พระกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความเห็นอาจารย์อ่านแต่ไม่ได้ตอบต้องขออภัยนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ